ไม่มีหรอกเนาะ มีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลยวันนี้ สาวแหล่บ้านนาในช่วงนี้ละกันจัดพิเศษให้ทุกท่าน โดยเฉพาะพี่เสื้อดำนะคะ เอวดีตลอดทั้งเพลงเลย
เขากลับมาแล้วครับหัวหน้า สาวเสื้อดำอย่ายอมแพ้
อย่ายอมนะ เฮ้ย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  แต่สู้จริงๆ เฮ้ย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  น้องเป็นสาวบ้านนาซื้อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนาหน้าบ่หวานได้พบอายคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี เชิญเชิญ อายนั้นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเป็นสีอายมาฝากหักน้องฝากไมตรีสาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ อยากแต่อายนั้นว่ามาลวงล้อหลอกให้น้องที่รอและก็อายหากว่าอายหักแท้และจริงใจเฝ้าเก็บเงินไว้ไว้ให้มันพอ น้องสิตั้งตารออาขอแต่งบ่เอาแพงดอกอายลูกมาขออย่าให้น้องต้องสั่นเพราะการรอก็พ่อแม่มาขอถ้าจริงใจ ทำไมรำสวยจังเลย โอ้โหสุดยอดมากเอาเอาตามพี่แดนเซอร์ไหม เฮ้ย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 ได้ทุกท่วงท่า โอ้โห เอา โอ้โห น้องเป็นสาวบ้านนาซื้อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนา หน้าบ่หวานได้พบอายคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคีเชิญเชิญ อายนั้นยองว่างามและสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเป็นสีอายมาฝากหักน้องฝากไมตรีสาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ ยานแต่อายนั้นว่ามาลวงล้อบอกให้น้องที่รอและก็อายหากว่าอาย แท้แน่จริงใจ ความเก็บเงินไวๆให้มันพอรำสนา น้องสิตั้งตารอไอ้ขอแต่งก็เอาเพลงดอกไอ้หีบมาขอ อย่าให้น้องต้องซ้ำเพราะการรอบอกพ่อแม่มาขอถ้าจริงใจ เชิญเชิญ อ้าว เดี๋ยวผลงานเพลงส่งท้ายในค่ำคืนนี้ก็แล้วกันนะคะ ก่อนที่จะส่งต่อให้กับพี่ๆแม็กการ์เด้นแบนด์นะคะ แม่จ๋าแม่จ๋า แม่อยู่ไหนเอ่ย แม่ที่นี่คือแม่ห้างเด้อ เชิญเชิญ ส่งงานเพลงส่งในค่ำคืนนี้จ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว ไป เร็วจังเลยที่เราเนี่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนบนใจที่น้องแต่เราเป็นแม่ห้างไอ้ก็ปล่อยอ้อยซอยคอยใจก็ก็เลยอดทนที่น้องบอกกล่าวไว้ใจโอ้ยในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลงสงสารตัวเองที่มาจอแจ้จอใจเอ้าอย่าแต่เราก็จริงบ่ถึงอย่าแต่ว่าน้องบ่เฮงอย่าถูกโกงเฮงแล้วก็เป็นแม่ห้างอย่างที่เราก็จริงบ่จังบ่หนึ่งก็ฟังที่เขากำแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่ไงรายว่าเอ๊ะ โอ้นาจะไปมาจะบ้านนานามันนาที่ตัวเสอ้าวว่าแม่ห้างนั้นบ่ได้เป็นช่วงนี้มันไอายบ่เสียเอาตาให้น้อยที่ไอายมาอย่าจองเหลือที่อ้อยชีน้ำตาอย่าอายตนแม่ห้างให้ละบอกหาน้องอาทางละทำด้วยประวัติบ้านเอ่ยเคยพอเคยผ่าน ใจต้องการคือใจลีละออบอกสิน้อยาพนำยาทำสนานเปิดเผยกันเลยนะเนี่ยฉันแกเสียเว้ากันเอ้าขาดประสบการณ์อาสีสอนทุกตอนตำราสีบอกขั้นตอนและวิธีก็นอนดอกลาอย่าว่าอยากที่เนี่ยอารอฝากขอแล้วไปเป็นผู้ซักอยากขอกับน้องละเพื่อว่าตัวน้องตัวคนเดียวแต่ว่าพี่ว่าหักว่าเหี่ยวมาเล่นบังเลี้ยวใต้ตากันมาแม่พ่อคุณแล้วมาเล่นบังโซนคือกันมา โอ้นาเป็นแม่หางว่านักละพาโลมาเดินเด้อคนที่เป็นโสดาและพี่คงเอเดียมีบ้างอานังเดินหามาพอแฟนหมอลำนารูปหล่อท่านเด็กอ๋ออ๋อเด้าเด้าเด้าท่านเด็กอ๋อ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 เด้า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  ยายใครคะ อ๋อพี่คนสวย อ๋อ พี่คนนี้ใช่ไหมคะ เอริใช่ไหมคะอ๋อ เขาอยากเห็นซะแล้วสิ พร้อมนะคะพร้อมนะ ยังไง มาคันเดอออออออคันเดออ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 ดาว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  เนี่ย ยังไงคะทีนี้ อ๋อสี่คนใช่ไหมคะสี่คนพร้อมกันเลยอ๋อใครจะเอวดีกว่ากันนะคะทีนี้ อ๋ออยากเห็นแล้วล่ะสิ อ่ะสี่คนสี่คนยังไง อ๋อแบบนี้ใช่ไหม
หัวหน้า
จ้า
ห้าพันโอ้โหเต็มเต็มเลยหัวหน้า
เอาเลย เตรียมตัว มา อ่ะคันเดออ อ เดาเดาเดาคันเดเดา เดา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 
โอ้ยมือกลอง
นี่ ยังไงโอ้ โดนใจพี่มือกองค่ะ
จ้าครับหัวหน้า
อ่าอ่ะพร้อมกันอย่างนี้ไป คันเดออ อออออคันเดออออออจะตัดเป็นดับเบิลหางก็บอกแค่เลยแต่เราให้มาเอาแนวทับแม่หางเลยเถิดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เสื้อดำยังสู้ไหม เฮ้ย โอ้โหฝากกระเป๋าไว้ด้วย เฮ้ย ชัดชัดโอ้โห อยากวอนอยากคุณอยากรอฝากขอแล้วเป็นคู่ซ้ำอย่าขอคนน้อยในรักใครไว้น้องในตัวคนเดียวคนที่ว่าให้มาเยี่ยวมาเลยมาแก้วกระตากันตาแม่ขอบคุณแล้วไม่ต้องพูดทีกันเดี๋ยวตัว อ่อนหาอันแม่หาว่าจะละครโลกมาโดนเด้อคนที่เป็นโสดมาได้เป็นคนเอวที่โยมมีบ้างอะไรเดินมามาขอแฟนก็ลำงานลูกโลกคันเดอออออออคันเดอออ ออออจะตัดเป็นดับเบิลหางก็บอกแค่เลยจะลอยมาเอาแนวอับแม่หางเลย เมื่อยนะเนี่ย อาจริงก็เมื่อยอยู่นะ
หัวหน้าผมครับหัวหน้าผม
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ หมายถึงหนูเหนื่อยไหม
เฮ้ย
แม่ก็พาให้หนูทำอะไรโอ้โห หนูอุตส่าห์เต้นไม่เป็นนะเนี่ย
โอ้โหไม่เป็นจริงหรอกครับหัวหน้า
ใช่ค่ะไม่เป็นจริงๆอ๋อ
นี่เลยครับผมหัวหน้าพวกเราเองครับน้องนิววรมนนี่หัวหน้าฝากผลงานสักหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากอีกรอบนึงแล้วกันนะคะเพียงลำพังนิววรมนนะคะพิมพ์ใน YouTube ได้เลยค่ะเพียงลำพังนิววรมนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะแล้วก็ซิงเกิลที่สองเร็วๆนี้แน่นอนนะคะรอกันได้เลยจ้ะ
ทางช่องทาง
นะ
YouTube ใช่ไหมครับหัวหน้า
ใช่ค่ะทางช่อง YouTube พี
ชื่อช่องว่า
เจ พี เจ Music ค่ะ
นี่เลยครับ
นะจ๊ะ อ๋อ ข้างล่างขอฟังสดๆใช่ไหมคะสักหนึ่งท่อนเนาะ
เพลงอะไรที่
เพียงลำพังค่ะ
อ๋อซิงเกิลของ
น้องนิวเองใช่ค่ะเดี๋ยวขอเนี่ยมอบให้สักหนึ่งท่อนนิดนึงเนาะนิดนึงท่อนเดียวเนี่ยเหรอ
หัวหน้าเรา
อ่ะยังเลยค่ะยังยังอ๋อยังไม่ได้ร้องเลยนะ
น่าชมกันเองเล่นกันเองซะด้วย
ขอตัวก่อนได้ ขอเวลาไปให้จักคราวคันอยู่ต่อไปคงปวดร้าวเขาสิว่าน้องหน้าด้านเกินไป อยู่เพียงลำพังใจกะจังมาสัวคักหลายเฮ็ดหยังกะเฮ็ดบ่ได้ คืนอยู่ต่อไป น้องก็ย่านใจเจ็บขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เมื่อกี้เขาเปิด YouTube หัวหน้าด้วยครับข้างหน้าครับหัวหน้าเออ
โอ้จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะโอ้ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป๋าเวียนโปรโมชั่นด้วยนะคะที่ให้โอกาสน้องนิวได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆวงอะไรนะการ์เด้นแบนด์แบ็คการ์เด้นแบนด์นะคะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะวันนี้สนุกมากเลยนะคะขอบคุณพี่ๆแดนเซอร์ด้วยนะคะ
แบ็กการ์เด้นแบนด์ครับ ครับผม
อ่าเอวดีมากเลยแต่ทีนี้ก็ส่งต่อให้กับพี่ๆแล้วกันนะคะ
ขอเสียงตบมือดังๆสักครั้งให้น้องนิววรมนครับ โอเคเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันสามเพลงแล้วกันให้เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน